จัดไปพี่น้อง แพ็คคู่เนาะ ลูกใหม่มาฝึกวันนี้ยังบ่มีซื่อ ยังบ่มีซื่อ แล้วหลุดออก โอ้ แล้วหลุดออก ว่าบ่หลุดแล้วเฮ้ย ถืกสอง ถืกสอง โอ้ คักเลย คักเลย แต้มสอง แต้มสอง โอ้ย แพ็คคู่ตีผิด รุ่นแพ็คคู่ตีผิดซ้ำ โอ้ย เสียดาย ไปตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ โอ้ งามหลาย งามหลาย ตัวใหญ่